เมื่อเด็กล้างจานที่โดนสาวทิ้ง กลายเป็นมหาเศรษฐี แล้วในท้ายที่สุดจะเป็นเช่นไร สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องรักหมดใจนายซุปตา หนังเปิดตัวที่พระเอกกำลังเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ท่ามกลางแฟนคลับ แต่ความจริงเขาแค่มโนไปเอง จนนางเอกต้องมาเตือนสติ เพราะเดี๋ยวคนอื่นเห็นเข้าจะโดนล้อเอา เนื่องจากเขาเป็นเพียงแค่เด็กจัดเตรียมอุปกรณ์บนเวทีเท่านั้น แล้วนางเอกก็ถูกมือกลองหื่นทำลุ่มล่ามใส่ พอพระเอกเห็นเลยแกล้งถอดน็อตออกทำให้มันได้รับบาดเจ็บระหว่างการเล่นคอนเสิร์ต เป็นเหตุทำให้เขาโดนไล่ออก แต่พระเอกก็หาแคร์ไม่ เพราะแฟนสาวสำคัญที่สุด ซึ่งเขามีความฝันอยากเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง นางเอกเลยบอกว่า งั้นฉันจะเป็นผู้จัดการปั้นคุณให้เป็นซุปตาร์เอง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เรียกได้ว่า หวานเจี๊ยบ เห็นแล้วก็อิจฉา กระทั่งพระเอกตัดสินใจจะไปเรียนต่อที่อังกฤษเพื่อสร้างอนาคต โดยเขาปฏิเสธที่จะรับเงินจากนางเอก เลือกรับไว้เพียงปากกาคู่กายเธอเท่านั้น ทั้งคู่ตกลงกันว่าหากเรามีเหตุให้ต้องแยกจากกัน เราจะกลับมาเจอกันที่นี่นะ ห้าปีผ่านไป พระเอกกลายเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของประเทศ เขาเป็นนักร้องนักแต่งเพลง มีงานถ่ายแบบโฆษณาสินค้ามากมาย ทั้งหมดเป็นเพราะเขามีความสามารถ ประกอบกับได้รับการปลุกปั้นจากเจเมยผู้จัดการคนดัง ซึ่งเธอรับงานแสดงหนังวัยรุ่นเรื่องหนึ่งให้กับพระเอก เพราะต้องการสร้างความนิยมในตัวเขามากกว่านี้ แต่เขากลับไม่พอใจที่เธอไม่ยอมปรึกษาก่อน เจเมยเลยบ่นว่าถ้าไม่ใช่เพราะเธอสนับสนุน อาศัยเพียงแค่หนังหน้าหล่อๆ คิดเหรอว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ เสียงเจเมยนี่ก็น่าโดนตบปากใช่เล่น จากนั้นพระเอกก็บังเอิญพบแฟนเก่าที่บริษัท แล้วหนังก็เล่าย้อนไปถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ขณะที่พระเอกกำลังทำงานล้างจานหารายได้เสริม นางเอกก็โทรเข้ามาขอแยกทาง โดยบอกว่าระยะทางเป็นอุปสรรค อีกอย่างตอนนี้เธอมีคนใหม่เข้ามาในชีวิต ทั้งๆที่ความจริงนางเอกยังคงรักเขาอยู่ นั่นทำให้พระเอกเลือกที่จะไม่พูดกับเธอแม้สักคำ แล้วเจเมยก็มีปากเสียงกับเขาอย่างหนัก ต่อหน้าประธานบริษัท เรื่องที่พระเอกไม่ยอมรับงานแสดงหนังเรื่องนี้ พร้อมกับตอกย้ำว่าเพราะเธอเขาจึงมีวันนี้ พระเอกเลยสวนกลับทันทีว่าถึงไม่มีเจ๊ผมก็สำเร็จได้ อ๋อเหรอ งั้นเชิญมึงไปหาผู้จัดการคนใหม่ได้เลย ซึ่งเขาก็ตกลงเลือกนางเอกแทน จากนั้นพระเอกก็เหมาร้านอาหารเพื่อนั่งคุยกัน นางเอกถามว่าทำไมถึงเลือกเธอเป็นผู้จัดการ เขาก็พูดตรงๆเลยครับ บอกต้องการเอาคืนนางเอก เธอเลยบ่นว่าคุณนี่มันเป็นเด็กไม่รู้จักโตสินะ ซึ่งพระเอกก็ไม่สนบอกพรุ่งนี้รอรับสายโทรศัพท์ผมด้วยนะ ความจริงแล้วหลายปีที่ผ่านมานางเอกไม่เคยลืมเขา เธอยังคงเก็บสร้อยที่พระเอกให้ไว้ก่อนจะไปเรียนต่างประเทศ เช้าวันต่อมาพระเอกให้เธอมาหาเขาที่บ้าน ระหว่างรอนางเอกก็เอากรวยมาเป่า เฮ้ย ระวังออกเสียงผิดนะ ประเด็นคือเธอเห็นภาพมันเอาไว้ใช้ปิดบังพวงเครื่องปรุง และสำหรับเหตุผลที่พระเอกให้เธอมาพบที่บ้าน มันก็ง่ายๆเลยครับ คือเขาอยากโชว์เหนือ อวดรวย อวดความสำเร็จ บอกว่าถ้าวันนั้นเธอไม่จากไป ป่านนี้ก็คงได้ซุปตาคนดังเป็นสามีแล้ว จ้า หล่อเหลือเกิน ด้วยความที่อดีตของทั้งคู่ไม่ดีนัก เวลานางเอกแนะนำบอกว่าเขาควรทำยังไง พระเอกก็มักจะทำตรงข้ามเสมอ แล้วมึงจะให้กูมาเป็นผู้จัดการทำไมวะ จนกระทั่งในวันเซ็นสัญญาสำคัญกับบริษัทค่ายเพลง พระเอกก็งอแงไม่ยอมเซ็น เนื่องจากไม่ได้เอาปากกาด้ามที่ใช้ประจำมาด้วย นางเอกจึงลากตัวเขาออกมา บอกเธอจะยอมลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการก็ได้ อย่าทำตัวเหมือนเด็ก ตอนนั้นเองพนักงานก็นำปากกาที่นางเอกเคยให้เขาไว้ก่อนไปเรียนอังกฤษ แล้วพระเอกก็เซ็นสัญญา โดยบอกว่าเขาแค่ชินกับการใช้ปากกาอันนี้ ไม่ใช่เพราะเธอ วันต่อมานางเอกก็บังเอิญเจอเพื่อนเก่า เขามีอาชีพเป็นนักชิม ซึ่งเขาก็พูดตรงๆเลยครับว่า ผมขอจีบคุณเป็นแฟนได้หรือเปล่า แต่พอเห็นเธอนิ่ง เขาเลยบอกว่าผมล้อเล่นน่ะ ทางด้านของพระเอกขณะกำลังเซ็ตผม ดาราสาวหน้าหวานเหมยลี่ที่ชอบเขาก็บอกว่าคุณกำลังมีความรัก ฉันดูออก พระเอกก็ถึงกับสะอึก ถามว่าหมายถึงใคร ก็หมายถึงฉันไงล่ะ งั้นเชิญรับยาสลายมโนที่ช่องสองนะ ส่วนเจ๊เมยก็บ่นกับประธานบริษัท เรื่องที่เธออุตส่าห์ปั้นพระเอกมาจนดัง แต่นางเอกดันมาชุบมือเปิบ นั่นทำให้เธอวางแผนจะผลักดันนักร้องหนุ่มหน้าใหม่ขึ้นมาแทนพระเอก โดยพูดในห้องประชุมว่าจะให้น้องใหม่เล่นหนังฟอร์มยักษ์กับเหมยลี่ แถมยังเตรียมโปรดิวเซอร์ชื่อดังมาช่วยทำอัลบั้ม นางเอกจึงต้องติดต่อหาโปรดิวเซอร์มือหนึ่งอีกคน หวังจะให้มาช่วยพระเอก แต่เขาก็ดันไม่สนใจ ซึ่งนางเอกนั้นยอมทำทุกอย่าง ถึงขั้นยอมกระโดดลงน้ำไปเก็บเอกสาร เพราะกระแสของดารารุ่นน้องกำลังมาแรงแบบฉุดไม่อยู่ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้อีกไม่นานพระเอกต้องแพ้แน่ ด้วยสภาพแวดล้อมที่กดดัน มันยิ่งทำให้พระเอกไม่สามารถแต่งเพลงได้ เธอจึงพาเขาไปหาแรงบันดาลใจ เล่นเพลงแบบชิลๆในร้านอาหารที่มีแต่แขกชาวต่างชาติ วันหนึ่งขณะที่นางเอกไปเลี้ยงฉลองวันเกิดเพื่อน เธอก็ดื่มเหล้าจนเมา จนเผลอส่งข้อความไปหาพระเอก บอกว่าตาบ้า ฉันรักคุณมากขนาดนี้ ก็ยังมัวแต่สร้างปัญหาให้ คุณไม่รู้หรอกว่าฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย ห้าปีที่ผ่านมา ฉันคอยแอบสนับสนุนอย่างเงียบๆโดยตลอด เช้าวันต่อมาพระเอกก็เข้ามาถามเรื่องข้อความ แต่เธอก็บอกว่าทำงานก่อนค่อยคุยกันสำหรับท่านที่เป็นคอหนัง ผมแนะนำ Netflix ราคาถูกเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จาก สี่ ร้อยสิบเก้า บาท สามารถรับชมได้ทุกเมื่อ โดยประวัติการดูไม่มีหาย รองรับทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยกเลิกได้ทุกเมื่อ พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน สมัครง่าย โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ จนกระทั่งเกิดความผิดพลาด ทำให้นางเอกขึ้นไปอยู่บนบอลลูนกับพระเอกสองต่อสอง หลังจากที่ลงมาขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งดูดาว พระเอกก็บ่นว่า ถ้าตอนนั้นเขาไม่ไปอังกฤษ วันนี้เราคงได้อยู่ด้วยกัน นางเอกเลยบอกว่าหากเขาไม่ไปคงไม่มีอย่างทุกวันนี้ พร้อมกับบอกสาเหตุที่เธอต้องขอเลิก เพราะไม่อยากเป็นภาระทำลายความฝันพระเอก เพราะรู้ว่าเขาต้องทำงานหนัก อดมื้อกินมื้อยอมหิวโซ เพื่อนำเงินมาเป็นค่าโทรศัพท์หาเธอ ได้ยินแบบนี้ก็ต้องจูบแล้วป่ะ แต่เธอก็ปฏิเสธเนื่องด้วยสถานะ อีกอย่างถ้าแฟนคลับรู้คงรับไม่ได้ ต่อมานางเอกก็เป็นหวัดไม่สบาย แน่นอนครับว่าพระเอกเป็นห่วงอยากไปเยี่ยม แต่ก็มาไม่ได้ เพราะ เอฟ ซี แน่นไปหมด เขาเลยแต่งหญิงออกจากบ้านมาหานางเอก แต่ก็ดันไปเจอพ่อนักชิมที่บังเอิญแวะมาหานางเอกก่อนหน้าเขาพอดี นั่นทำให้พระเอกไม่พอใจ เอาคืนนางเอกด้วยการเล่นนอกบท จูบจริงน้องเหมยลี่ พอเสร็จก็บอกนางเอกว่ามืออาชีพหน่อยสิ แค่จูบเองนะ แล้วเขาก็ชวนเธอไปดินเนอร์ใต้แสงเทียน ซึ่งนางเอกก็เอาคืนด้วยการพาพ่อหนุ่มนักชิมมากินด้วย พระเอกจึงรีบโทรหาน้องเหมยลี่ บอกคนเยอะๆสนุกดี ด้วยความที่อาหารมีเพียงสองจาน พ่อนักชิมจึงอาสาจะโชว์ฝีมือ งานนี้จะยอมน้อยหน้าได้ยังไง พระเอกเลยขอเข้าครัวอีกคน แน่นอนครับว่าหน้าตาอาหารของทั้งคู่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง พอเห็นนางเอกชม พระเอกก็ทนไม่ไหว ป่วนจนเกือบเป็นเรื่อง กระทั่งโปรดิวเซอร์คนดังโทรเข้ามาตอบตกลงร่วมงาน ทั้งสองเลยคืนดีกัน ทางด้านของเจเมยก็ได้รับสายจากปาปารัสซี่ เพราะมันแอบถ่ายภาพเด็กปั้นคนใหม่กับแฟนสาว เจเมยเลยถามว่าต้องการอะไร มันก็เลยขอข่าวที่ใหญ่กว่านี้ แล้วจะยอมเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ขณะที่พระเอกกำลังนั่งเครื่องบินส่วนตัวกับนางเอก ก็เกิดสภาพอากาศเลวร้าย จนทั้งคู่คิดว่าต้องตายแน่ พระเอกจึงใช้โอกาสนี้บอกรักเธอ เมื่อกลับถึงบ้านจะรอช้าอยู่ใหญ่ งานนี้ก็ต้องเปิดเกมบุกแล้วป่ะ เรื่องอื่นค่อยว่ากัน แล้วทั้งคู่ก็ได้ออดออดจักกิ้งแกลดกัน โดยไม่รู้ว่าโดนปาปารัสซี่แอบถ่ายจากระยะไกล ทำให้ช่วงเวลาแห่งความสุขของทั้งคู่ใกล้หมดลงทุกที เนื่องจากตอนนี้ไอปาปาลัสซี่รวบรวมภาพได้มากพอแล้ว จากนั้นเจเมยก็โทรหามัน บอกว่าจะขอซื้อภาพข่าวทั้งหมด เพราะยังไงเธอก็ปั้นพระเอกมากับมือ ในฐานะผู้จัดการเก่าคงทนดูเฉยๆไม่ได้ ปาปาลัสซี่ก็บ่นว่านี่มันจรรยาบรรณอาชีพสื่อของผมนะ เธอเลยจัดเงินให้แบบเต็มถุง โอเคครับเจ๊ พอดีจรรยาบรรณผมไปพักร้อนชั่วคราว ตามนั้นคือเจ้า วันต่อมาเจเมยก็เรียกนางเอกมาพบที่ห้องเลยครับ พร้อมกับเอาภาพทั้งหมดที่ถูกถ่ายไว้มาให้ดู นั่นทำให้นางเอกไม่มีทางเลือก ต้องยอมลาออกจากบริษัท หลังจากที่พระเอกเล่นคอนเสิร์ตจบ ก็พบข้อความที่นางเอกใช้ลิปเขียนไว้ที่กระจก บอกว่าเธอจะจดจำช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ฉันรักคุณนะ พร้อมกับขอโทษที่ต้องจากไป พระเอกจึงรีบตรงมาหาที่บ้าน ก็พบว่าเธอไม่อยู่แล้ว ตั้งแต่วันนั้นทั้งสองก็ไม่ได้เจอกันอีก ซึ่งนางเอกยังคงแอบติดตามเฝ้ามองเขาอยู่เสมอในทุกที่ที่เขาไป ในที่สุดก็ถึงวันประกาศรางวัลศิลปินประจำปี แน่นอนครับว่าพระเอกได้รับรางวัลอัลบั้มเพลงที่ดีที่สุด ท่ามกลางความยินดีของทุกคนที่มาร่วมงาน พระเอกได้กล่าวขอบคุณทุกคน โปรดิวเซอร์และบริษัท แล้วเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ผมไม่มีอะไรเลย แต่เป็นเพราะกำลังใจจากแฟนคลับคนแรกทำให้ผมสำเร็จได้รางวัลที่ฝันไว้ ผมไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงจากไป แต่ผมเชื่อว่าเธอรักผมและกำลังดูอยู่ โดยสิ่งที่ผมกำลังจะทำต่อจากนี้อาจจะงี่เง่าที่สุด แล้วพระเอกก็บอกรักนางเอกกลางเวที พร้อมกับขอให้เธอมาพบเขาในที่ที่เราให้สัญญากันไว้ จากนั้นพระเอกก็วิ่งออกไปจากงานรับรางวัล ซึ่งนางเอกก็มาพบเขา พร้อมกับบอกว่าทำแบบนี้เดี๋ยวแฟนคลับก็ไม่พอใจหรอก แต่พระเอกก็ไม่สน เพราะว่าคุณคือรางวัลที่ผมอยากได้มากที่สุด แล้วหนังก็จบลงแบบแฮปปี้ โดยส่วนตัวไม่ดูจบบอกได้เลยครับว่า ขนาดผมเป็นผู้ชายยังแอบจิกหมอนนิดหนึ่ง แม้จะเดาเนื้อเรื่องได้แทบทั้งหมด เพราะพระเอกนางเอกแสดงได้ดีจริงๆครับ แถมบทพูดที่ใช้ก็กินใจ เห็นผมแบบนี้ถึงภาพลักษณ์เวลาสปอยหนัง จะดูทะลึ่งไปสักหน่อย จนมีคนดูคอมเมนต์ว่า แอดแม่งหื่นว่ะ แต่ความจริงผมเป็นคนโรแมนติกนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่า จะไม่เชื่อก็เพราะเสียงมึงนี่แหละ แล้วถ้าใครอยากดูหนังเรื่องนี้แบบเต็มๆ ก็สามารถค้นดูใน YouTube ได้เลยนะครับ โดยแอดจะปักหมุดชื่อเรื่องไว้ที่คอมเมนต์นะครับ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ